คุณรู้หรือไม่ว่าโรคหลอดเลือดหัวใจและสมองฆ่าชีวิตคนไทยเป็นอันดับสองของประเทศ และเป็นอันดับหนึ่งของคนทั่วโลกเลยนะคะ ส่วนใหญ่สาเหตุเกิดจากการอุดตันของหลอดเลือดค่ะ คนที่มีอาการหัวใจวายบางคนนะคะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยมีอาการเตือนมาก่อนเลยค่ะ เรียกได้ว่านะคะ เมื่อรู้สึกตัวนะคะ ก็สายไปเสียแล้วค่ะ วันนี้นะคะ นิ่มก็เลยมีอาหารเสริมที่ช่วยดูแลในเรื่องของหัวใจและหลอดเลือดทุกคนนะคะ นั่นก็คือ MARINA ค่ะ ส่วนประกอบหลักใน MARINA นะคะ มีทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันค่ะ ตัวแรกนะคะ หนึ่งนะคะ คือน้ำมันปลาค่ะ ตัวที่สองนะคะ Krill Oil สาม แอสตาแซนทีน และ สี่ วิตามิน อี เราลองมาดูตัวแรกกันนะคะ น้ำมันปลาค่ะ อุดมไปด้วยกรดโอเมก้าสามค่ะ ซึ่งในกรดโอเมก้าสามของเรานะคะ มีกรดไขมันที่จำเป็น สอง ตัวด้วยกันค่ะ ก็คือ หนึ่ง นะคะ ตัว อี พี เอ ค่ะ อี พี เอ ของเรานะคะ เด่นในเรื่องของการดูแลในเรื่องระบบหัวใจและหลอดเลือดค่ะ ลดไขมันคอเลสเตอรอล และลดไขมันไตรกลีเซอไรด์ค่ะ ตัวที่สองก็คือ ดี เอช เอ ค่ะ ดี เอช เอ จะเด่นในเรื่องของการดูแลระบบประสาทและสมองค่ะ ส่วนประกอบตัวที่สองค่ะ ก็คือ Krill Oil ค่ะ Krill Oil ของเรานะคะ ได้มาจากตัว Krill ค่ะ เป็นสัตว์น้ำนะคะ ที่มีลักษณะคล้ายกุ้งนะคะ ตัวเล็กๆสีแดงนะคะ ใน Krill Oil นะคะ อุดมไปด้วยกรดโอเมก้า สาม หก เก้า ฟอสโฟไลปิด และแอสตาแซนทีนค่ะ แอสตาแซนทีนของเราได้มาจากนะคะ สาหร่าย Haematococcus นะคะ pluvialis ซึ่งแอสตาแซนทีนนะคะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพที่สูงมาก จนได้รับฉายาว่าราชาแห่งสารต้านอนุมูลอิสระเลยนะคะ ซึ่งนะคะมันมีฤทธิ์มากกว่าวิตามินซีถึง หกพัน เท่าเลยค่ะ และส่วนประกอบสุดท้ายค่ะ ก็คือวิตามินอีค่ะ ช่วยในเรื่องของการนะคะ ลดการแตกตัวของเม็ดเลือดแดงค่ะ ลดการอักเสบของหลอดเลือดได้ด้วยนะคะ ช่วยทำให้ผิวพรรณของเรานะคะ สดใสด้วยนะคะ และเมื่อเราทาน MARINA เข้าไปนะคะ จะช่วยบำรุงนะคะ หนึ่งนะคะ ช่วยลดคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ค่ะ สอง ช่วยบำรุงสายตาค่ะ สาม ช่วยบำรุงสมองค่ะ สี่ ช่วยบำรุงในเรื่องของหลอดเลือดหัวใจค่ะ ห้า ช่วยบำรุงในเรื่องของผิวพรรณค่ะ และ หก ช่วยบำรุงในเรื่องของการปวดข้อปวดเข่าหรือข้อต่อต่างๆค่ะ วิธีการรับประทาน MARINA ค่ะ สำหรับคนที่มีสุขภาพดีอยู่แล้ว ให้รับประทาน หนึ่ง เม็ดหลังอาหารเช้าค่ะ แต่ถ้าคนที่มีปัญหาในเรื่องไขมันโลหิตสูง ในเรื่องความดันโลหิตสูง หรือมีปัญหาในเรื่องของหัวใจแล้ว ให้รับประทาน หนึ่ง เม็ดหลังอาหารเช้าและเย็น อย่าลืมนะคะ ลดไขมันตัวร้าย ดูแลหลอดเลือดหัวใจของคุณและคนที่คุณรักด้วย MARINA ค่ะ